ขอโทษครับผมขอโทษแม่งผมโหวตผู้หญิงมาแม่ง
ไอ้บอลเกือบโดนแล้วเมื่อกี้
อุ้ย
I'm sorry I'm sorry I'm sorry.
คือเมื่อกี้คิดว่ามีแค่สี่คนเดียวก็เลยกดฆ่าไปเลยแล้วเสร็จปุ๊บเห็นไอ้ปอบไอ้เหี้ย
ปอไปอยู่ข้างในนี่
กูวืบเลย
เราทำให้หมู่บ้านโคโนฮะขายหน้าไว้ใช่ออก
กูนึกวืบเลย
พี่เห็นเด็กวิ่งอ่ะ
เมื่อกี้เด็กบั๊กโอเคทำภารกิจมึงอย่าฆ่ากูนะกูขอ
ไม่ได้เป็นสักที
quest สแกนโอ้ย
ตาดีไงปอเป็นกับพี่ไง อ้าวชิบหาย
โอ้โห quest ทำยาโอ้คิดว่า quest สแกน โอเค ชิต
อ่า
กูยังอยู่ห้องโรงพยาบาลอยู่เลยฮัลโหล
อ่า
อ๋อเดี๋ยว
กูอยากหักปักทิ้งมากเลยแม่งกูจะสแกนก็ไม่
อันนี้กดไหม
กดไม่ให้ hunter ฆ่าได้ไง
อ๋อ
จะได้ไม่มีใครตาย
อันนี้ quest ยังทำไม่ได้นะเธอ
ใช่
เราเป็นห่วงความเป็นอยู่ทุกคนเลยนะ
skip เหรอ
อันนี้กดทีมไหมเนี่ย
เอ้าหรือว่าจะหมดหรือว่าจะหมดหรือว่าจะหมด
ไม่
คลิป
skip ใช่ไหม
บอสเป็น
เป็น
บอสเป็นบอสเป็น
โอ้โหแล้ว
ควยอะไร
บอสเป็นบอสเป็น
กดได้ไม่กี่ทีนะ
กูยังอยู่ห้องโรงพยาบาลอยู่เลยสัตว์
บอสเป็นบอส บอสเป็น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
เหลือง
เดี๋ยว
สงสัยทำไม
ผิดอะไรคุณ
บอสเป็นบอสเป็นบอสเป็น
เป็นเหี้ยอะไรกูอยู่ห้องโรงพยาบาลอยู่เลย
โนรามันโค
บอสเป็นบอสเป็นบอสเป็น
โอ้เครียดเลย
ผมรู้แล้วใครเป็น
ใครพี่
บอส
ไม่รู้เหมือนกัน
ปอมันก็หมั่นไส้กูจังเลยเนาะโหล อ๋อ รอ quest รอนี่ ไปห้อง O2 ดีกว่า ไปห้อง O2 ไปทำ quest กวาดใบไม้สวย โอเค เข้าสู่ช่วงโหมดนักสืบ โอเค quest ผมอยู่แค่ เสาไฟตรงหลอดไฟฉันดี ถ้าใครไม่มาสแกนว่านั่นน่ะ แม่สีเหลือง โอเคได้เวลาทำ ฮั่นแน่สีขาว สีขาวหรือเปล่าใช่ป่าวะ
สีขาวนี่ใครพี่
สีขาวไอ้ what the fuck ไอ้เหี้ยอะไรนะ
พี่เติ้ลปะ
ไม่
โคตรเหี้ยเลยกูเดินผ่านไก่ปอไอ้เหี้ยปอลงไปบอกสีขาวไอ้สัตว์
พี่เติ้ลเหรอ
ไม่คือเมื่อกี้สีขาวใช่ไหมคือเมื่อกี้สีเหลือง สีเหลืองใช่สีเหลืองใครวะ
อืม
แต่ไม่ถูกอ๋อไม่ใช่ครับ
พี่
แป๊บกูจำสีไม่ได้วะไอ้เหี้ย
เอา
แป๊บเมื่อกี้เหมือนสีเหลืองเดินคู่กับใครนะ
พี่ไทยพี่อยู่พี่บอสปะ
เมื่อกี้มีผม
บอสบอกว่าบอสบอกว่าบอสอยู่กับพี่เหรอ
ไม
ไม่อยู่กับสีเหลืองหรือสีดำสักอย่างเลย
่สีเหลืองเมื่อกี้แล้วสีอะไรเพิ่งมาเมื่อกี้
ผม react ครับแล้วผมก็คุย
สีขาวใช่ป่ะ
อ๋อ
เออ
คือ
ใช่
ครับ
เมื่อกี้เหมือนเห็นสีขาวอ่ะ
เรียนอยู่กับใครพี่
อะไรนะ
เหมือนสีขาวเชื่อสี
พี่อยู่กับใคร
พี่
เขียวอ่ะ
ตอนแรกใช่ไหมไอซีจำได้ไหมที่เราไอ้นั่นกันอยู่อะตรง
เราไอ้นั่นเราไอ้นั่นแทนเมื่อไหร่พี่ยังไม่เคยนะพี่
ก็ไอ้ที่ ไอ้ตรงที่ไอ้นั่นไงไอ้ตรงรูนั้นน่ะแล้ว
ไอ้ ไอ้นั่นอีกแล้วเหรอพี่อ๋อไอ้ตรงขวาล่างวะ
ขวาล่างแล้วพี่ก็เดินไปซ้ายเลยใช่ไหม react มันดังพี่ก็ไปกด
เฮ้ยเดี๋ยว
ที่พี่ค้างอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยตายสองคนเหรอ
ใช่ตายสองคน
แต่ เหลือครบเลยอ่ะครบเลยอ่ะ
พี่ตกใจอะไรเนี่ย
ซีกับพีคิดว่าใคร
อ่ะฮะ
ซีกับพีคิดว่าใคร
ผมว่าน่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อพี่ซีพี
อะไรนะ
ไม่คือสีเขียวอ่ะคือตายอยู่ตรงห้องไอ้ตรงเหมือนห้องหย่อนน้ำมันอ่ะไอ้ห้องตรงใกล้ๆกับห้องสแกนมืออ่ะตรงด้านล่างตรงด้านล่างซ้ายอ่ะ
กูนี่อยากแตกเลย
พี่เดินไปก่อนนานแล้ว
ด้านล่างด้านล่างซ้ายสแกน
ด้านล่างซ้ายแล้วเสร็จปุ๊บผมเห็นสีเหลืองสแกนอยู่แล้วผมก็สแกนอยู่ใช่แล้วเสร็จปุ๊บผมเห็นสีหนึ่งอ่ะ
อ่า ที่ฝั่งพี่สแกนถูกไหม แล้วพี่ก็ยังไม่ได้ออกไปเลย
สแกน สแกนอะไรพี่
เฮ้ย
สแกนอะไร
คือ
สแกน react ไง
ปอเดินผ่านผมใช่ไหมเสร็จปั๊บไอ้บอสลงไปปั๊บอยู่ไอ้บอสไปบวชไอ้ปอ
อ่า
สีขาวใช่ไหม
จะ
สีขาว
มันก็ขาวแล้วแหละ
ต้องสีขาวเพราะเมื่อกี้ผมเห็นสีขาวมันเดินขึ้นมาแล้วสีเขียวตาย
เมื่อกี้มันน่าจะสแกนอยู่ป่ะ
ไม่พี่ คือยังคือเข้าใจป่ะคือปอมันเดินสวนกับผม เสร็จแล้วบอส
สีขาว
มาเดินลงไปปั๊บมันจะกดโหวตเลย
สีขาวสีขาว
พนัน หยิน หยิงและหยางหรือเปล่า
พี่เชื่อมั่นในตัวบอส
ใช่
เอ้า
ทำไมศพหนูโดนเมินล่ะ
โหวตไม่ทัน <laughs> ว่ากันตาย
จาวันนี้จะต้องตาย
สีดำเป็นพี่เป็น
ใช่แหละงั้นอ่ะ
โอเคต่อไปก็ทำ quest หลอด น้ำต่อดีกว่า เพราะเมื่อกี้เหมือนเห็นสีขาวใช่ไหมข้าผมเดาไม่ผิด เขา <laughs> เป็นพวกคนความจำไม่ค่อยดีด้วยเอาง่ายสมองปลาทอง พี่ไทยพี่ไทย ขอตามพี่ไทยไปแล้วกันเพราะเชื่อมั่นในพี่ไทย โอเคเชื่อมั่นในพี่ไทยได้ละ ผมเชื่อใจพี่ไทย โอเค พี่ไทย <laughs> ผมเชื่อใจพี่แล้ว เรา
เซ
ที่ไหนพี่
ต้องโหวตคนหนึ่งออก
เซเซ
ฮะ
มีอะไรสารภาพไหม
ซีผมว่าซีเพราะว่า ไอซีเดินกับพี่สีโซสีเหลืองอะเพราะว่า
ใช่ครับแล้วเมื่อกี้มันปิดมันล็อกพี่ซีซ่าฮะเองล็อกใบแค่บอสไม่ได้ล็อกพี่ฮะ
ผม หึ
อืม
เองล็อกได้แค่
ให้แก้ตัวให้
ผม
เมื่อกี้
แก้ตัว
ไม่ได้
สีเหลืองกับสีฟ้าไปด้วยกันนะฮะ
แล้วถ้าไอพีฆ่าในห้องนั้นแล้วมันออกไปอะพี่
ไม่
ไม่
ให้แก้ตัวของรัฐเนี่ย
อ่ะ เมื่อกี้เจอศพอยู่ไหนเดี๋ยวฟังก่อนเจอศพอยู่ไหน
ในห้องไอห้องที่มันมีทางล็อกสามประตูอะพี่ห้องล่างอะ
โดนล็อกเข้าไปไม่ได้
มีขยะอะ
เมื่อกี้ก็พี่เห็นซีซ่าไปกับสีเหลืองไง
เออผมไปกับสีเหลืองเพราะสีเหลืองมันแยกไปคนเดียวกลัวโดนไอพีฆ่าพี่แล้วก็เดินออกมาเจอศพเลย
แต่พี่หนีเพราะว่ากลัวโดนฆ่า
ไม่มันล็อกเลยนะพอล็อกอ่ะแล้วคือพี่มันหลุดไปตรงนอกล็อกไงพี่เห็นเลือดกระเซ็นไงแต่คือไม่เห็นว่าใครฆ่านะแต่คือเห็นเลือดกระเซ็นแล้วคือมัน
อ่ะพี่โหวตใครก็ได้ผม
ซีนายไม่เห็นไง
โหวตไอพีแล้วอ่ะ ตามใจพี่เลย
ขโมยกูไปซีเด็ก
อ่ะพี่ไทย พี่ไทยโหวตอันไหนผมจะไปตามพี่ไทย
ไอ้บอสกู
<laughs>
ถ้าไม่ใช่ไอซีโหวตผมเลย
เออให้บอสเราเชื่อใจกันได้เราเห็นก็สแกนตลอด24 ชั่วโมง
อ่า เราเชื่อใจกันได้ว่าเราสองคน
พี่ไทยพี่ไทยพี่บอสพี่บอกเลยโหวตไอพีพี่ก็เสมอ
ใช่แน่นอน
เพราะผมโหวตตัวเองละ
เอาไง
โหวตมึงถ้าโหวตมึงคือฝั่งหลอดชนะ
ไม่ผมโหวตตัวเองแล้วตอนเนี้ยอ่ะ เร็วดิพี่ยังอีก
ใจ เปล่า
เอาไง
ไอซีกับไอพีเออไม่ซีถ้าซีเห็นพีฆ่าหรือว่าไงวะไม่คือเรื่องมันกระเซ็นเลยไอซี
ยัง ไม่เห็น
พี่ไทยพี่ไทยสีอะไร
ผมยังเดินเข้าไปไม่ได้เพราะว่าผมโดนล็อกพี่
ซี ซี
สีใช่ไหมสี
พี่โหวตผมดิ
ใช่
สี
มันบอกว่า
พี่โหวตผมเร็ว
ซีบอกว่าอาจจะฆ่าไปนานแล้วคือเห็นเลือดต่อหน้าต่อตา
พี่แล้วผมขอคุยกับฆาตกรอีกคนนึงดิ
แกทำให้ฆาตกรผิดหวัง
ไม่พี่ปิดประตูเป็นพี่อะไรพี่
เศร้าอ่ะ
ตัดเลย
โอเคครั้งนี้ผมเป็นผู้บริสุทธิ์
อย่างร้อนเลยแม่ง
ตามเมื่อกี้อย่างจี้เลยอ่ะ โอเคสแกน โอเคตานี้คงจะเชื่อใจใครไม่ได้อีกอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยว
มันคืออะไรวะอย่างเงี้ย
ก็โหวตไปเฉย ก็โหวตไป
เดี๋ยว
คือต้องการให้60วิใช่ไหม
เฉย ใช่ให้ฆาตกรมัน
ไม่
อ้าวอ้าว
หมอเทคนิค
เรียบร้อย
ฮะ
เทค
ไม่คือสแกนไม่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 
บอส รู้เมียแล้วเนี่ย
ไม่คือฟังกูก่อนฟังกูก่อนคือไม่คือกูเดา
มันรู้เหรอ ใช่เลย โป๊ะ
ฟังกูไอ้สัส
เดี๋ยว
โป๊ะ
ทุกคนใจเย็น
โป๊ะแตก
ใจเย็น
มึงฟังกูก่อนคือ
เอาเลย
โป๊ะมันโป๊ะเมื่อกี้
คือต้องการให้
60 วิแสดงมัน
เดี๋ยว
60
รู้
แพ้ กูว่าจานไม่แตกไอ้เหี้ยฟังกูหน่อยดิไม่ใช่
มันรู้ดิหรือว่าไงวะ โป๊ะ
มึงพวกกูหยุดหลุดพูดเหี้ยอะไรแล้วมึงจะโหวตกูไม่ใช่ไอ้เหี้ย
อ้าวเนี่ย
คือต้องการให้60วิใช่ไหม
กูแค่ถาม
พี่ผมเลยไปแล้วอ่ะพี่รู้อ่ะ
โอ้
อ่ะแต่พี่เสีย
โคตรเหี้ยเลย
คุย คุย
60 วิ
คุย คุยเนี่ย
สุดว่ะ
โอ้ my god เธอสามารถเดินไปมาแต่ไม่มีใครได้ ไม่ใช่
ใจเย็นกันลืมปิดไมค์
อ๋อการเล่น สวัสดี
สีเขียวเป็น
ผมเจอศพสีเขียว
หันแน่
เฉยเลย เจอใน
เรา
อ้าวหาย
ห้องไฟ
อืม
แล้วแมรี่ตายอีก
เดี๋ยวถ้าผมไปโหวตแย้งคนอื่นมันไม่เอกฉันท์
แต่ผม กด ผิดคนไปกดผิดเอฟ
ชนะอีก
เฉยเลย
เลย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเรียบร้อย
อย่าโหวต ไม่เป็นแน่ๆเลย
คือ
เหตุผลของกูหายไปไหนหมดวะ
เรียบร้อย
ครับ
คือพี่เป็นเองเหรอครับแต่บอสทำไมต้องพูดเหรอครับ
ฮะ
<laughs>
ฮะ
ท็อปสิกท็อปสิกเกมนุ
เดี๋ยวไอ้ที่ผมพูดว่าสีเขียวคือถูกเหรอ
อันนี้มัน ขี้โกงแล้วนะฮะเนี่ย
สีเขียวเป็น
ไม่เมื่อกี้นายก็พูดเองนี่
พูดว่า
สีเขียวเป็น
ผมแค่พูดสีเขียวเล่นๆไอ้ที่ผมพูดอะคือหมายถึงไอ้ปอ
โอ้ยยานจะระเบิด
อ๋อตายแล้ว
เอาฆาตกรชนะเฉย
ตายทั้งลำเฉย
ตายทั้งลำ
พี่ไทยพี่
ทำไมไม่มากดอ่ะ
พี่ไทยพี่ผมช่วยไม่ได้จริงๆพี่ผมขอโทษ
ผม ชิวเลย
พี่ไม่ต้องตายเมื่อกี้คือถ้าโหวตพร้อมกันนะเรียบร้อยจบพี่
คือผมก็กะจะเอาคนอื่นอยู่อะ
ใครเครียดแค้นเลยแมรี่เยอะหรือเปล่า
ฮะ
พี่ไทยเครียดแค้นเลยแมรี่หรือเปล่าแค่เดินผ่านก็เครียดแล้ว
ก็เห็นเดินอยู่คนเดียวก็จึกไหม
ชื่อ
เหตุผลกูเลยนี่นะ
บอสบูลลี่อ่ะ
ผมเป็นตำรวจด้วยผมเป็นตำรวจด้วย